น้องตั้มเราอยู่ข้างล่างปะเราน่าทันอยู่มั้งครับใช่ไหมเดี๋ยวเราไปเล่นข้างล่างกันนะ วิธีการใช้ชีวิตแบบว่าเราประหยัดเงินด้วยครับผมไม่ต้องพาวรถนะ ไม่มีใครมาแล้ววันนี้ แย่จัง เดี๋ยวผมเองครับทุกคน ดูไหมครับว่าเราจะทำได้หรือเปล่า แต่ว่าของเขาแรงครับ
Don't rush, take your time with it. I pull up Lamborghini with a diamond. She say I'm a super pretty extra chocolate fine nigga. And I ain't running from them niggas if it's nine niggas. You gotta show me something. Yeah, I made her bring that pussy back, it's like she owe me something. I met her, she was twenty-four, I'm talking Kobe numbers. But the rim, I'm in that pussy trying to score me something. She put my dick down the throat, she trying to choke us up. Full of titties out flash. They like the way I smell, the bitches sniff when they walk past. Bling, bling, bling. You know my jewelry like a last. Ring, ring, ring. She keep on calling, but I ain't answer. Hit the red
ไม่ได้แจมไหมครับไม่ได้แจมไหมก็ให้เขาเล่นเสร็จก่อนนะครับ
she had me climbing
แล้วขอเขาคนละคน
like, oh shit, we got a problem, don't it?
ให้ตั้มวัดไม้แล้วให้ตั้มวัดไม้แล้วให้ตั้มวัดไม้แล้วปะ
ใจหมดเลย อ่าอะไรพี่อะไร
พี่ตั้มวัดไม้ดิเขาขอวัดไม้พี่
ไอพี่เดี๋ยวพี่โชว์เองมา
แต่ถ้าพี่ถ้าพี่ชนะเองพี่ขอนะลูกเนี้ย
อ่าได้ครับพี่แจ็ค
ฮะ
โอเค
เฮ้ย
จริงว่าผมต้องไม่เก็บเหรอ
ได้เล่นอ่ะ หมอเล่นก็น่าจะรู้นะ
ขอบมากครับตามน้องสำหรับโดเนท
พี่ตั้ม โอ้พี่ตั้ม แล้วรายได้ผมจะเอาจากไหน ผมมาทำกับผมอย่างนี้
ขอบมากครับน้องตั้ม
สามวินต้องสามวินต้องสามวินไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับสามวินะพี่แจ็คอันนี้แค่หนึ่งศูนย์ครับเพราะว่ามันมีหลายชีวิตครับพี่
โอเคครับได้ครับ
ใช่ครับ
ถ้าแพ้นี้ชิบหายนะจริง
หายดิกล่องตีกูอะ หายอะ
สองหนึ่งสองหนึ่งอีกวินเดียวพี่ตั้ม
I show my dimples off, look like my mama don't.
<laughs>
Don't rush, take your time with it. I pull up Lamborghini with a diamond. She say I'm a super pretty extra chocolate fine nigga. And And I ain't running from them niggas if it's nine niggas. You gotta show me something. Yeah, I made her bring that pussy back. It's like she owe me something. Back. I met her, she was twenty-four, I'm talking Kobe numbers.
พี่พี่ขอโทษครับน้อง
งอม ดำแล้วเกาะแก๊งอะ
ๆเดี๋ยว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 พี่เอาให้ก็ได้ครับ
เอดีอะไรเงี้ยอะไรอีกอะ
ขอบคุณนะครับน้อง
พี่พี่พี่แจ๊คครับ พี่แจ็คหักหน้าผมมากๆเลยนะครับรู้ไหมครับการที่พี่ทำแบบนี้เสียของไม่เท่าไหร่ครับแต่เสียหน้ามากๆเลยครับดูดิน้องผมสี่คนตาละห้อยอ่ะเล่น airdrop กันมาสองสามคู่เหนื่อยมากครับ แต่พี่แจ็คตีผมคนเดียวแล้ว
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวโดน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 
พี่แจ็คครับ ยังไม่คุยกับผมอีกเหรอครับ
ครับ พี่ไม่ได้หักหน้าครับน้อง
พี่แจ็คครับ
ครับ
ทำแบบทำแบบนี้ไม่ไม่ โอ้กันทำเกินไปครับลูกหน้าไม่เอาอย่างนี้แล้วนะครับพี่ชาย
ขอบคุณครับ
ครับพี่แจ็ค
ไปเดี๋ยวไปเลเวลด้วยครับพาพี่เลเวลหน่อย
ไปไปไปด้วยกันโอ้ได้เลยครับพี่
เอาเกาะมาเลยคนละสามสิบตัว
เอากล่องมาด้วยนะ
เจอครับเบลล่างครับเบลล่าง ครับผม นี่ครับเดี๋ยวเบลล่างเลยครับ
ไปไปพี่ เดี๋ยวบอกเพื่อนหน่อย ฮัลโหลใครเอาเกาะครึ่งมาเลเวลล่างหน่อยครับ
ของในตัวนี้มันได้ไปทำอะไรครับ
ของไหนพี่
เอาไปขายเหรอครับน้อง
ใช่ครับใช่
ขายอะไรได้บ้างในตัว
กล่องตีเกาะเอดี
อืม ขอบคุณครับ อืมอืมอืม อุ้ยขอบคุณนะครับอุ้ยขอบคุณนะครับน้องน้องเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ขอบคุณคอกี้ด้วยนะครับผมน้องหมา ลูกหัวใจนะครับผมขอบคุณหมาอืมเอ้ยน้องหัวใจคอกี้ด้วยนะครับผม ขอบคุณนะครับที่ส่งให้กันนะครับพี่ กระบองเพชรนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
มาเลเวลล่างเลยครับเซตเกาะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะขอบคุณที่กดหัวใจกันนะครับขอบคุณติดตามแล้วก็ขอบคุณกดแชร์ไลค์ด้วยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ ไลฟ์จะปีกมาแล้วครับไลฟ์จะปีกไลฟ์จะปีกไลฟ์จะปีกมาแล้ว yes ไลฟ์จะปีก
เบลล่างเลยเบลล่างเลยเร็ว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 
ไลฟ์จะปีก
พี่ตั้มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยังโดนอะยังโดนอะ
ต้องของกล่องครับ
เลขเลขเลข
ครับ
สองสองแปดหกครับ
กอดเต็มแล้วอะ
อีกวินเดียวนะน้อง
อยากได้ เอ ดี ดำมากกว่า แต่ไม่รู้ว่าจะมีคนให้หรือเปล่า
เลขอะไรอีก
อุ้ยอืมครบแล้ว
เฮ้ยวันนี้ลืมใส่นี่เลยครับใส่นี่ก่อนแบบเพิ่มเสริม buff เสริม buff นะครับ
ฮัลโหลครับพี่ตาม
ว่าไงครับ
มีเจดกับซิลเวอร์สโตน
อะไรนะครับ
เจดกับซิลเวอร์สโตนไหมครับ
ไม่ไม่มีเลยครับ
พี่ตาม
ไม่ได้บอส
พี่ไม่ใครมีเจดกับซิลเวอร์สโตนขายไหมครับ
เนี่ยเนี่ยพี่พี่ตั้ม
ใจของแก๊งแป๊บนึงนะพี่
หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
เป็นไรน้องเป็นไรไหมเนี่ยน้อง
หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด
มันมูลค่าเท่าไหร่เนี่ย
ชิวๆโบ
สองหกพี่
มูลค่าเท่าไหร่มูลค่าอะไร
ไม่รู้อ่ะพี่ผมไม่เคยเก็บเลยได้แต่กบ
สองหก
หก
ไม่หรอกครับ
สองสามสี่สองพี่
กระเป๋าอะไรคะ
เออ
เขามือเหรอเขามือเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่
พี่พี่แจ็คอยู่นะครับไม่ได้เหมือนลองเรียกอีกทีดูแล้วนะครับเผื่อพี่เขาใส่หน้ากากแล้วไม่ค่อยได้ยิน
เขาไม่ค่อยได้ยินเหรอ ฮัลโหล ฮัลโหล กระเป๋าอะไรคะ กระเป๋าอะไรคะ
ครับไปเลยครับ
อะไรคะ เออ ไอติมละลายละค่ะ ไอติมละลายละ เดี๋ยวนะ
อืม อะไรพี่หญิง
เขาไม่
หนึ่งสามเก้าสามต่
อืม
อืม
หนูกินให้ไหม
เออ
ำส่งเงินแกไม่ได้ไหมตั้ม
โอเคเดี๋ยวก่อนจะเด้ง
อืม
นี่เขาไม่
เขาน่าจะอิ่มแล้ว
เขาอยู่นี่ไง หยินสู้หน่อยหยินสู้หน่อยหยิน
แรกแรกแรก
สู้หน่อยสู้หน่อย
ต้องสู้ยังไงคะ
ต้องตื้อครับพี่พี่ผมชอบแบบคนตื้อเลขหนึ่งหนึ่งแปดห้าครับ
หรอ
สัตว์
ถูก
อุ้ย
เรื่องเรื่องไอติมไงครับ เหมือนเผื่อพี่เผื่อพี่ลืม เทรดมาเทรดกลับอ่ะพี่นั่นแหละครับที่ผมบอกเขาไป ใช่ไหมล่ะ
อะไร
ก็ไอติมไงพี่ลืมหรือเปล่า ไอติมอะครับไอติมที่พี่แช่ไว้แล้วพี่ให้ผมก่อนพี่นอนอะ
เอ้า รถ อ๋อแล้วมาอยู่นี้
อืม
ใช่แบบเชิงเยอะเชิงหนา อย่าไปเป็นอย่างนั้นเลย
ได้ได้รับยังครับพี่แจ็ค
โดนด่าเนี่ย
ทำไมอ่ะทำไมโดนโดนด่า
บอกว่าอะไรไม่รู้เชิงเยอะเชิงหนาอะไรเนี่ย
โดนเพื่อนเขาด่าเหรอครับ
โดนเขาด่าเลย
ใช่เหรอ
เออ
แล้วเขาแต่แล้วเขาให้ไหมอ่ะ
เขาให้อะไรอะโดนด่าโดนเขาให้อะไร
แต่เขา
เงินเท่าไหร่นะเงินห้าแสนหกแสนแล้วพี่
โดนด่า
ห้าแสนห้าแสน
กระเป๋าอะไรพี่เป๋า
เขาหนึ่งหนึ่งแปดห้า เอสเอามาให้ยังวะไม่จะให้แล้ว
พี่ตามเดี๋ยวครับขอเช็คของนะครับพี่
มามา
เช็คก่อนพี่หนึ่ง
เอาสิบตัวตั้ม เอ่อสองหนึ่งหกสอง
เอาไปเดี๋ยวค่อยมาแจกตอนแน่นอนรอดไป ไปครับพี่
เออดี
ครับพี่แจ็คได้ยินไหมครับพี่
มีอะไรป่ะครับ
เย้เพื่อนเย้เอาแล้ว
ฮัลโหลครับว่าไงครับ
ครับพี่เอ่อเมื่อวานผม test กับคนในเมืองอะครับผู้ชายมา test เต็มเลยครับแล้วทีนี้มีมีผู้หญิงมา test ด้วยครับ
ครบไหม
อยากรู้ว่าที่นี่เรารับผู้หญิงไหมครับพี่
ยิงไหนอะ
เอ่อน้องเขาเคยอยู่แก๊ง บี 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 เก่าอะครับแล้วทีนี้น้องเขามากับลุงอะครับ
ลุงไหน
น้องเขาบอกว่าอยากเข้ายี่สิบเอ็ดกับลุงอะไรเงี้ยครับ
ลุงใครอะใครคือลุง
ลุงลุงลุงเขามีมีดไม้ปืนนะครับส่วนน้องเขาเอ่อเป็นน่าจะเป็นซอครับสายเติมอะครับ
อืม
น้องเขาบอกบอกบอกว่างั้นนะครับว่ายังไม่มีอาวุธแต่ถ้าจะขึ้นอาวุธขึ้นได้เลยอะไรเงี้ย
ตัดสินใจเลยครับน้อง
อ๋อได้ได้ครับพี่
มันไม่เห็นรถเลยเหรอ
ไม่มีไม่ไม่เห็นจ่าจุกเลยนะช่วงนี้จ่าจุกบุกจับ
ขอโทษครับ
มันก็ลำบากอยู่ดี
ไอ้โช โช
พวกขายไอติมสวัสดีครับเอ้ยขอบคุณนะครับคุณขวัญทุกชิ้นเลยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากเลยครับ
ของเล่นเพื่อนแต่การทำอะไรเพื่อน
ไปไปซัดกับซุยหลุยไหม
ซุย
ครึ่งชั่วโมง
ที่ไหน
รอโซนครับพี่โอ้โหเมื่อกี้ก็โดนไปแสนสอง
เล่นเหรอเล่นเหรอ
ชอบร้องไงช่วงนี้ผมก็เล่นเล่นเล่นกับมันแบบเล่นเล่นเล่นไปก่อน
ด้วยคาใจแล้วน้องเป็นไรเนี่ย
รอนช่วงนี้โดนบ่อยครับ
ก็แกงไปซ้อมกันมาเลยจนกว่าชนะมันอะ
อืมมันท้าแต่เดิมพันอะตอนเนี้ยผมแบบถ้ารอเล่นอีกทีก็น่าจะตอน story เลย
อ๋อคือแบบเจอเซอร์ไพรส์เหรอ
ใช่
ใช่
ไป